แล้วก็อะไรคือเหตุผลที่ทำให้ดิวต้องออกมาพูดออกมาเปิดเผยมาเก๊าแปดแปดแปดนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยดิวอยากบอกทุกคนว่าดิวต้องขอโทษ ทุกๆคน จากใจจริงที่ ได้รับผลกระทบ จากการโพสต์ของดิว แล้วก็ถ้าทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะแล้วอาจจะเห็นว่าดิวมองลงมาข้างล่างจริงๆแล้วก็คือแบบดิวก็ได้ทำการ list ไว้อยู่แล้วว่าโอเคประเด็นอะไรที่ดิวควรที่จะต้องพูดให้มันตรงประเด็น ดังนั้นเพื่อเพื่อบางคนที่อาจจะมีความข้องใจในอนาคตที่มันอาจจะเกิดขึ้นก็เลยขอบอกไว้ก่อนไว้เลยนะคะ เรื่องแรกค่ะก็คือ ดิว และครอบครัว เราได้มาถึงไต้หวันกัน ซึ่งทริปไต้หวันเนี้ยค่ะเป็นทริปที่ทั้งดิวแล้วก็เซฟได้วางแผนไว้กันตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่ผ่านมานะคะ และเนื่องด้วยว่าวันที่เรามากันเนี่ยมันเป็นช่วงของตรุษจีน เราก็เลยมีการวางแผนตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าเราจะมาอยู่กันที่นี่แล้วก็ทำเรื่องเอกสารใดๆนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของการที่ดิว ได้มาที่ไต้หวัน แล้วก็ดิวมีความสุขดิวรู้สึกอบอุ่นจากทางสามี ครอบครัว ทุกอย่างดิวรู้สึกตื่นเต้นอันนี้คือจะขอปูพื้นเพื่อเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ก่อนว่าทำไมเราถึงอยู่ที่ไต้หวันด้วยเหตุผลอะไรนะคะ แล้วก็เราก็ใช้ชีวิตกันอย่างปกติที่ไต้หวัน จน มีอยู่คืนหนึ่งหลังจากที่ดิวอยู่ไต้หวันไม่นาน ดิวก็ได้ยินและดิวก็รับทราบข่าวว่า คนหนึ่งในครอบครัวนั้น คือบิ๊ก เพิ่งมีการมั่นแล้วก็กำลังจะแต่งงาน พอดิวได้รู้ข่าวปุ๊บ ความ ทรงจำ ร้ายๆต่างๆ ที่เคยมีมันก็ มันก็ผุดขึ้นมา มันเหมือนกับ สิ่งต่างๆที่ดิวพยายามจะ ลืมมันไปหรือพยายามจะกลืนมันลงไปตลอดในความทรงจำที่บ้านนี้เคยทำให้กับดิวมันก็ค่อยๆตีกลับขึ้นมา จนทำให้ดิวได้มีการ โพสต์ อะไรแบบนั้นลงไป ซึ่งดิวต้องบอกก่อนว่า ตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่ดิวเคยคบกันกับแฟนเก่า ดิวก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ โดนทำร้ายร่างกาย หลายครั้ง ตลอดระยะเวลา หนึ่งปีถึงแบบเกือบสองปี ยื่นมือมาช่วยเหลือดิวเลยสักคน หรือแม้กระทั่งห้ามหรืออะไรก็ตาม อย่างบิ๊กเองมันก็เป็นภาพความทรงจำที่แบบ ที่บางเหตุการณ์แบบดิวไม่ได้ทำอะไรกำลังจะแบบ นั่งกินมาม่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ ดิวโดนเอามาม่าแบบ ราดใส่หัว ร้อนๆเลยนะคะแล้วก็แบบ หมดเลยแล้วก็ไม่มีใครห้ามไม่มีใครช่วยดิวเลยสักคน มันก็เป็น สิ่งที่ เหมือนมันพอมันมีชื่อคนคนนี้หรือเรื่องราวของคนคนนี้เข้ามามันก็เลยเหมือนเป็นสิ่งที่ทำให้ดิวกลืนมันไปดิวขย้อนมันออกมาแล้วดิวก็เลย โพสต์แบบนั้นลงไปโดยที่ดิวอาจจะไม่ได้ไตร่ตรองดีว่าสุดท้ายแล้วมันจะมี ผลกระทบ อะไรมากมายขนาดนี้ แต่อย่างไรก็ตามในสิ่งที่ดิวคิดแล้วดิวทำไปนะคะ ดิวต้องบอกว่า มันเป็นสิ่งที่ ดิวคิดว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้อง ที่ดิวออกมาเปิดโปงหรือออกมาพูดถึง ในกรณีมาเก๊าแปดแปดแปดในครั้งนี้ สำหรับประเด็นที่ ดิวโดนทำลายร่างกายมันก็เลยเป็นจุด ปะทุในใจดิวที่ทำให้ในคืนของวันที่สิบห้ามกราคม มันเป็นสิ่งที่ ทำให้ดิว ออกมาพูดเกี่ยวกับความรู้สึกความเจ็บปวด อะไรใดๆแต่ดิวถ่ายทอดไปในแบบนั้นซึ่งซึ่ง ทุกคนที่ตอนนี้มีคำถามว่าทำไมดิวถึงทำแบบนั้นเป็นเพราะมีผลประโยชน์เรื่องการงานการเงินหรือเป็นเพราะว่าสามีทำธุรกิจเดียวกันหรือเป็นเพราะว่าดิวพยายามแบล็กเมลเพื่อที่จะเอาเงิน หรือคำถามต่างๆนานา ดิวขอ เปิด เปิดแผลในใจดิวที่ ที่ดิวไม่กล้าพูด มาตลอดระยะเวลาที่ดิวเคยโดน เพราะในตอนนั้นดิวต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจหัวอกดิวด้วยนะว่า ว่าในตอนนั้นคือดิว ดิวอาจจะเป็นดิวแบบนี้ในภาพที่ทุกคนเห็นแต่ดิวอยากให้ ทุกคนเข้าใจว่าดิวในตอนนั้นคือดิวที่โดนอย่าง เจ็บช้ำตลอดเวลาและดิวไม่มีความกล้ามากพอในการที่ดิวจะออกมาพูด ออกมาแจ้งความหรือออกมาทำสิ่งที่ถูกต้องอะไรใดๆเลย เพื่อตัวดิวจนมันกลายเป็นแผลเนี่ยที่มันกัดกินใจดิวมาโดยตลอด ดิวก็เข้าใจว่ามันไม่มันคงไม่มีใครเข้าใจความเจ็บปวดครั้งนี้ของดิว หรอก แต่ดิวแค่อยากบอกว่า ถ้าใครที่เคยโดนคงจะพอเข้าใจสิ่งที่ ที่ดิวเป็น มันเหมือน ทุกวันนี้ดิวอยากจะบอกว่าดิวอะมีความสุขกับชีวิตดิวดีกับชีวิตครอบครัวดีแล้วก็ทุกๆอย่างที่ดิวมีดีแต่ ปมปมนั้นที่ทุกครั้งเวลาที่ดิวส่องกระจก และดิวเห็นแผลเป็นที่หน้าดิว ทุกครั้งที่เวลาทาครีมทาหน้าอาบน้ำหรือเห็นแผลตัวเองดิวบางครั้ง มันก็ตีกลับขึ้นมาทำให้เรามีปมปมนี้ในใจมาโดยตลอด มันก็เนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมดิวถึงออกมาทำดิวไม่ได้อยากให้ใครตีความไปต่างๆนานาเพราะวันนี้ทุกคนรู้ความจริงจากปากดิวหมดแล้ว และทั้งนี้ทั้งนั้นในสิ่งที่ดิวพูดทั้งหมด ดิวมีหลักฐานดิวมี ข้อมูลดิวมีที่มาที่ไปมาโดยตลอดว่ามันว่ามันมันว่ามันคืออะไรแล้วมันมันเป็นยังไง ก็ ก็เดี๋ยวจะเปิดคร่าวๆให้ทุกคนดูเพราะ ในตอนแรกที่ไม่ได้ออกมาพูดเรื่องนี้เพราะไม่ได้อยากจะโพสให้มันมีรูปนี้ อยู่ในโซเชียลมีเดียหรืออะไรแต่ถ้าสุดท้ายแล้วมันกำลังจะทำให้คนรอบตัวต้องโดนกระทบกระเทือนไปด้วยหรืออะไรแบบนี้ก็ ก็คิดซะว่า เปิดแผลนี้ของตัวเองขึ้นมาเพื่อรักษาและเยียวยาละกันนะคะ อันนี้ คือ รูปที่ เคยโดนทำร้ายมาก่อน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ดิวโชว์ให้ทุกคนเห็นไม่ได้ต้องการออกมาอะไรนอกจากอธิบายเหตุผลจริงๆว่าเหตุต่างๆเกิดขึ้นเพราะอะไร และสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ดิวเคยเจอที่ดิวเคยรับ ตัวบิ๊กเองเป็นคนพูดกับทุกคนรวมทั้งพูดกับต่อหน้าดิวว่าบิ๊กเชื่อว่าเฮียเบนไม่ได้ทำบิ๊กเชื่อว่าพี่เฮียเบนไม่ได้ทำร้ายพี่ดิวทั้งๆที่บิ๊กเองก็อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็รับรู้ทุกอย่างแต่ดิวคงไม่ได้ขอให้ครอบครัวต้องออกมาทำร้ายกันแต่มันคือแผลในใจดิวที่ตอนนั้นถ้าเขาจะไม่ทำอะไรอย่างน้อยเขาต้องเขาต้องช่วยดิวนิดนึงซึ่งมันก็ไม่มี ส่วนประเด็นเรื่องเงินต่างๆในส่วนของดิวที่บางกระแสมีกระแสที่พูดว่าโอเคทำไมหรือเพราะว่าดิวแบล็กเมลหรือเปล่าเลยเลยเลยไม่ได้เลยไม่ได้เงินแล้วก็มาทำแบบนี้จริงๆนะคะดิวมีเอกสารข้อมูลแล้วก็ทุกอย่างที่มีอยู่กับตัวอยู่แล้วดิวมียันแชทข้อความที่คนจากฝั่งนั้นนะคะติดต่อดิวมาอาจจะไวนิดนึงเพราะว่ามีชื่อคนที่ติดต่อมาแล้วก็ไม่ได้อยากให้เขาเดือดร้อนไปด้วยติดต่อดิวมานะคะถ้าดิวอยากให้พวกนั้นทำอะไรก็บอกแล้วกันคือเขาก็ติดต่อมาเพื่อขอเคลียร์แล้วก็อะไรก็ตามถ้าถ้าดิวต้องการดิวก็บอกเขาซึ่งสิ่งที่ดิวตอบไปมันคือความเจ็บปวดที่ดิวเคยมีทั้งหมดจากบ้านหลังนี้แค่นั้นเลยไม่ได้มีการเรียกร้องเงินหรืออะไรเลยและดิวก็มีหลักฐานอีกมากมายที่ดิวยังไม่เคยเอาออกมาพูดเพราะในความเจ็บปวดของดิวดิวทำในแค่ส่วนส่วนนั้นไปจนมาถึงตอนเนี้ยดิวต้องยอมรับว่าชีวิตดิวนะตอนเนี้ยดิวมีความรักที่ดีจากเซฟจากครอบครัวเซฟและดิวก็ค่อนข้างรับรู้ถึงความรักจริงๆว่ามันคืออะไรจนดิวไม่แน่ใจว่าความรักที่ดิวได้รับทั้งหมดนี้มันอาจจะเป็นพลังความกล้าที่ทำให้วันนี้ดิวไม่ต้องหลบไม่ต้องกลัวไม่ต้องแอบหรือกล้าออกมาพูดเรื่องอะไรแบบนี้กล้าออกมายอมรับว่าเคยโดนอะไรแบบนี้หรือเปล่าซึ่งดิวคิดว่ามันน่าจะเป็น ใจดิวมันอาจจะแข็งแรงแล้วจากความรักที่ดิวได้รับจนทำให้ดิวกล้าออกมาทำอะไรแบบนี้ ดิวก็เลย อยากให้ ตัวดิวเป็นตัวแทนของ ผู้หญิงหลายๆคน ที่กลัว ที่เคยโดนแบบนี้ ที่ในตอนนั้น หรือในขณะนี้ ไม่กล้าที่จะรักตัวเอง อยากเป็นตัวแทนของผู้หญิงหลายๆคนว่า สุดท้ายแล้วการที่เราออกมาทำอะไรเพื่อตัวเอง การที่เรา ออกมาทำอะไรเพื่อปกป้องตัวเองและรักตัวเองมันจะทำให้เราไม่มีแผลใจติดใจเราแบบดิว นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่า ทุกๆคนที่เกิดเหตุการณ์แบบดิวหรือเคยโดนแบบดิว คุณไม่ได้เป็นคนที่ ตัวคนเดียวขนาดนั้น มันยัง มีใครอีกหลายคนที่พร้อมช่วยเหลือแล้วก็มีสิ่งต่างๆมากมายอย่างเช่นกฎหมายที่ช่วยทำให้ สิ่งที่เราได้รับสิ่งที่เราโดนสิ่งที่เราโดนละเมิดทำ ทางทางการทารุณกรรม ทางร่างกายแล้วก็จิตใจเรามันโดนเยียวยาขึ้นและทำให้เรารู้สึกดีขึ้น อย่าปล่อยให้มันเป็นแบบอยู่นะ จบประเด็นของดิว ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหตุผลที่ทำ ดิวเข้าใจว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า มันต้องเป็นยังไงแต่ มันอาจจะอย่างที่ดิวพูดอะค่ะเหตุผลของดิวมันมีแค่นี้ละเท่านี้เท่านั้นเลยและมันก็ เป็นความเจ็บปวดที่ดิวออกมายอมรับ แล้วก็พูดในวันนี้ ประเด็นต่อมานะคะก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับสามีของดิวคุณเซบาสเตียนลีหรือว่าเซฟ ดิวขอพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเซฟ ไม่มีและไม่เคยทำธุรกิจ หรือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมหรือธุรกรรมหรือธุรกิจอะไรก็ตามใดๆที่ผิดกฎหมาย ทั้งในอดีตและตอนนี้ รวมถึงเขาจะไม่มีส่วนร่วมในธุรกิจประเภทนั้น ในอนาคตด้วย ดิวขอย้ำและยืนยันเรื่องนี้นะคะ แล้วขอเล่าเกี่ยวกับเรื่องของคุณเซฟให้ทุกคนฟังจะได้เข้าใจว่าเขาเป็นใคร มายังไง จะได้เลิกดึง สิ่งที่ทุกคนควรจะ โฟกัสมาโฟกัสผิดจุดที่เขา เซฟเป็นคนที่มากรุงเทพตั้งแต่ตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด เพื่อทำงานในโรงแรมต่างๆ เนื่องจากว่าเขาจบในด้านนั้นมา เขาก็ได้เข้าไปทำงานในโรงแรมต่างๆ และหลังจากนั้นเขาก็ได้เข้าไปเรียนในโรงเรียน เกี่ยวกับการทำอาหาร พอเขาเรียนจบ เขาก็ได้กลับไปประเทศกลับไปที่ประเทศไต้หวันของเขา เพื่อทำธุรกิจ ของเขา และธุรกิจของเขาก็เป็นธุรกิจด้านร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จทั่วโลก มีแค่ในช่วงปี สองห้าห้าเจ็ด หรือ สองพันสิบสี่ เซฟเขาได้กลับมาที่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเหมือนเป็นการเสี่ยงโชคและการลองลงทุนในอีกธุรกิจอีกด้านหนึ่ง นั่นก็คือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แต่ในช่วงสามปีที่ผ่านมา ตั้งแต่โควิดระบาด หนึ่งอย่างที่ดิวต้องขอใช้ตัวดิวมาเป็นสิ่งที่พูดแทนเซฟก็คือ ในตลอดระยะสามปีที่ผ่านมา เกือบสามปีที่ผ่านมา เซฟอยู่กับดิวในฐานะคนรัก สามี จนวันนี้เขาอยู่กับดิวในฐานะพ่อของลูก เซฟไม่เคยตัดสินใจ ที่จะไปไหน ทำ อะไร ที่จะทิ้งดิวไปเลยสักวัน ทั้งนั้นที่ในขณะที่ดิวตั้งท้อง ไม่เคยมีวันไหนที่เซฟห่างดิวเลยสักวัน ทั้งทางที่ปกติแล้ว เขาไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย และไม่ได้อยู่ในประเทศไทย ดังนั้น ในหลายๆปีที่ผ่านมาที่เซฟอยู่ หรือในระยะเวลาต่างๆที่ผ่านมาที่เซฟอยู่ เซฟอาจจะมีการพบปะเจอผู้คนมากมาย แต่ดิวอยากย้ำสถานะของดิวกับพวกเขาและเซฟกับพวกเขาว่า พวกเราเป็นแค่คนรู้จักกันกับเขา ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องและยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจใดๆกับใครเลยก็ตาม ความสัมพันธ์ของเซฟกับใครที่โดนดึงโยงลากมาทั้งหมดเป็นแค่คนที่รู้จักกัน ถ้าดิวอยากจะพูดให้เห็น ภาพง่ายๆก็คือ ในบางครั้งชีวิตคนเราอาจจะไปรู้จักใครก็ตามแต่มันไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องเป็นแบบนั้น และ ในมุมมองของใครหลายๆคนที่คิดว่า เซฟเป็นแบบนั้นแบบนู้น